สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำมือถือเก่ามาเป็นกล้องวงจรปิดกันนะครับผม ทำง่ายๆเลยนะครับผม โดยเอามือถือเก่ามาหนึ่งเครื่อง แล้วก็มือถือที่เราใช้งานไว้หนึ่งเครื่องนะครับ เราก็ไปที่ Play Store เสิร์ชคำว่าแอปกล้องวงจรปิด Android ครับผม เราก็เปิดขึ้นมา แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยครับผม เราต้องติดตั้งทั้งสองเครื่องนะครับผม พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิดแอปขึ้นมาเลยครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ เลื่อนไปครับ เราก็ เริ่มใช้งานเลยครับ เราก็ใช้ตัวที่เป็นมือถือเก่าที่เราไว้ใช้ ส่องกล้องนะครับ ก็คือทำการคลิกที่กล้องแล้วก็คลิกคำว่าถัดไปครับ แล้วก็จะให้ลงชื่อ โดยใช้ Gmail คือเราต้องใช้ Gmail คู่กันกับมือถือกับอีกเครื่องที่เราไว้ใช้ดูนะครับผม ส่วนเราก็เปิดมือถือที่เราไว้ดูนะครับผม เปิดขึ้นมาเลยครับ เปิดแอป เปิดขึ้นมาแล้วก็ คลิกไปเรื่อยๆเลยครับผม คลิกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปที่ผู้ชมครับ ไปที่ผู้ชม แล้วก็ทำการถัดไปครับ ก็จะให้ลง Gmail นะครับ ทั้งสองเครื่องมันจะเชื่อมต่อหากันครับผม มาดูการทำงานของกล้องนะครับผม ดูก็ชัดดีนะครับผม มาดูมือถือที่เราเอาไว้ดูนะครับผม เราสามารถไปดูที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า มือถือที่เอา ไว้ดูกล้องนะก็คือต้องมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อนะครับผม ส่วนอีกเครื่องที่เป็นตัวกล้อง ก็ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับผม มาดูการทำงานของกล้องนะครับผม เราสามารถสั่งการจากกล้องมือถือที่เราไว้ดูได้นะครับ ตัวรูปไมค์เราสามารถพูดคุยกับกล้องอีกตัวหนึ่งได้นะครับผม ส่วนกดปุ่มตัวนี้จะเป็นการบันทึกนะครับผม ส่วนกดปุ่มตัวนี้จะเป็นตัวไฟฉายนะครับผม เราสามารถมองเห็นตอนกลางคืนได้ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับแสงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับมุมกล้อง ส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับว่าเราจะให้ดูกล้องหน้า หรือว่าดูกล้องหลังนะครับผม